สวัสดีครับทุกคน นารากะ ผมได้ขาประจำ กับนารากะกับกะหรี่อิง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเลอปะ
ได้ยินดิ
เทปะ
โคตรเท่เลย พี่แม่งโคตรเท่
มีคนอยู่ใต้ตีนกูสู้กันอยู่กล้อง ตายแล้วมีคนตายแล้ว
เอาเลย
เชี่ยไม่หนีรอดว่ะ หาไม่เจอข้างหลังกล้อง โอ๊ยชิบหาย
Do I need a bag?
โอ้โหแม่งเก่งว่ะ สู้ไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้ขึ้น
ข้างล่างมีแต่ยา มีของทองเหรอกล้องกล่องทองอะ
ใช่ มันจะมีกล่องทองเสมอ ถ้าตรงนี้เป็น high loot อะ กับไอ้ตรงที่ไปเอา Spirit Well อะตรงนั้นอะก็จะมีกล่องทองเสมอ ถ้าตรงนี้เป็น high loot
ที่เปิดบลตี้นะ
ผมจำ โคตรแม่นเลยเฮีย
มีบลตี้อยู่ใกล้ๆว่ะ
เอาเลย
Do I need a bag? I hope this is good for you too. I got something for you.
คาตานะฟ้าอ๋อมีคาตานะแล้ว มีอาวุธอะไรดีๆปะ
ไม่เห็นเลยพี่
เอา dagger มาแล้วกัน
Cleans up nice.
มันเกิดได้ปะ
ไม่ได้
That did the trick.
ตายเลย น่าจะแพ้ไฟมาแล้วก็มาตรงเนี้ย
เรารวยแล้วอะ
จริง
ซื้อเจดหรือซื้อเบนดีวะ
ซื้อเบน เป็นบิงเกอร์
มีคนมาได้ยินไหม
คนมา ได้ยินแล้ว
มันอยู่ที่นั่นอะ
Do I need a bag?
I love this spot. Time to bundle up. I guess it's good for you too.
อยู่นี่อยู่นี่
สวย
ต้องกลับเก็บโซบูมเลย
มา สวย สวย
The shadow will soon spread.
เชี่ยเอาเรื่องว่ะพี่โต้
เดี๋ยวเหลิงอย่าชมเยอะ ไปทำ quest กัน quest อยู่นอกวง
ทันปะล่ะ ไม่ทัน ปล่อยเลย ยาพอเปล่า
The shadows
อย่าพอ
Get to my marker.
ไปซื้อของรอบสุดท้ายกันก็ ซื้อ supply ทั้งหมดแล้วก็เจ็ดโอกาสสุดท้ายแล้ว ข้างล่างไม่มีศพ ศพกระจอก ขอละครั้งนะ
ตีเลย
ตีแล้ว
อยู่ข้างหน้าสองตัว
สองคนอีกแล้วอ่ะ ปล่อยมันนะมันมีดราก้อน รอ
That did the trick.
รู้ได้ไงวะพี่
ฮะ
รู้ได้ไงวะ
นางชักมันเรืองแสง มันยิงกระสุนพิษด้วย
You ready for a show?
แล้ววิ่งอ้อมขอบนี้ไปปะ
ได้เลย
ลอดหลังเขาไปทัน ฮิวตรงนี้
มีคน
มีเหรอ ไม่ใช่ฮุกเนาะเสียงดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมยิงแกล้งมันเฉยๆผมโดน
บอดี้การ์ด ลองโดนอีกเยอะ
ตัวเมื่อกี้แน่เลย
งั้นเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆก็ที่เราจะรอด
เกาะขอบไป
เพชรลดลงแล้วมันน่าจะอยู่อีกฝั่ง ต้องเล่นกลยุทธ์PUBG ป่าวะเราไปอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าวงเอาปะ
ได้ กลยุทธ์หลังชนวงเหรอ
เออ แค่2 นาทีอยู่
เราเข้าได้ลึกกว่านี้อีกนะ มาแบบ
ขึ้นให้กราวไปก่อนนะ
ประมาณนี้ได้เลย
The shadow will shortly begin to spread.
ไม่นั่งหลบอะกล้อง
อืม
ก็มันต้องอยู่แถวๆนี้กันแน่เลย
Get to my marker.
แถวนั้น
I need you here.
เป็นไปได้พี่
kill leader คืออาซาปี อาซาปีมันเล่นไซเล่นวอลด้าคุยแล้วก็เล่นดาเคดะ
ตีมันอะนะ
แต่มันทำ damage แค่8,000กับ6,000 เอง
The shadow thickens.
คนที่เป็น kill leader
มา เห็นปะตรงขอบ
เห็นมันเห็นเราแล้วเหมือนกันมันกำลังขึ้นมาเอาเราก็
ผมออกมาแล้ว
กูออกแล้วกูติดตัวมึงเลย airdrop ปะ
แอดดอก
กล้องต้องเอาเกาะทองเพราะกล้องโดนล่อแน่
โอ้
กล้องเกาะทองนะเดี๋ยวพี่เอาอาวุธ
ได้ครับ
ดากอนไลท์ไหม
มาแล้ว
อืม เอาไม่ทันไหวเหี้ยดากอนไลท์ไหม เฮ้ยเอาทันแต่ไม่มีอาวุธ
Oh, always use protection.
มันสู้กันแล้ว
รอเสือกเลย ขึ้นไปบนนี้กันกล้อง
Go here.
แล้วรอเสือก
<laughs> Now I'm ready for anything.
Getting closer.
โอ้ยมีคนมาเอาเรา
The shadow will shortly begin to spread.
ตามมา
กูโดนจับ
ชิต
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ไข่กาวมีตัว
โอ้
หลังเต็นท์หลังเต็นท์
The shadow thickens.
Yum.
เราโดนล้อมอ่ะ ตัวข้างบนตีข้างบนกับตีข้างล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาพี่ก็เกือบหมดละ
แบ่งได้เอาไป
พี่ชิดกล้องนะ ถ้าโดนก็ทิ้งเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บแล้วใช่
เก็บละ
เห็นปะตีข้างหน้า
เห็น
ฉีกขวามา
รอดปะกล้อง
รอดรอดรอด ไม่ต้อง
รอดอยู่
หน้าผา
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีไฮกาวแม่ง กูอยู่ชิดคลิฟนี้ด้วยนะ
โอ้ยเชี่ย
Come out wherever you are.
The shadow.
ก็แค่ยื้อไฟอะกล้อง
พี่โตถอยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้แต่กูต้องฆ่าพวกทีนี้ได้ เรื่องหลังขย้ำ ตรงนี้กันนะ
เอาเลยพี่ มียาเปล่ามียาเปล่า
มีกินอยู่
Ooh, that's better.
กินยาแป๊บ สลับ พร้อมสลับ
มาดิเฮีย
พี่กูโดนน้ำไอสัตว์เอ้ย ไม่ไหวจริงเหรอกล้อง
ผมตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
เออ
เหลือเบลด้าฮาดิบูเฉิน เบลด้าตาย2-1พี่โต
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮี ย เฮีย ต้องหา Spirit Well พูดจริงนะเนี่ย
Let's meet here.
ต้องกระเป๋าอาวุธ กระเป๋าม่วงกล้อง
เย้
Yes.
เหลืออีก1 นาที
ข้างหลัง
Could I get some help here? I hope I can work for you too. Come to me and be healed. Let my friends be healed! Out come out wherever you
ป้าคุณรู้มีกัน
Oh, always use protection.
โอ้โอ
Well, you never said your safe word.
อีกตัวอยู่ไหน หมดยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคหมดเก้งหมดเก้ง
You ready for a show?
เยอะ
พี่โตมาเอาโซบูมเลย
เร็วเดี๋ยว
เหี้ย
เหนื่อยชิบหาย
Better.
แต่ตื่นเต้นดีนะครับ
That did the trick.
นี่เราโดนลุมไหมเนี่ย เริ่มขิงแล้วเริ่มขิงแล้ว มันไม่มีเกรดท่าเลยเหรอวะ โอ้พี่เปิดอันตีสวยสัตว์อะ ใช่ปะ เลือดพี่เด้งเลยเว้ย
ใช่
แค่ฉันแป๊บนะ ต้องได้รู้เลยอยู่ครับ
Spear คาตานะดูโอเบลด
พี่มีเจดนันชักอะเจดเป็น flying kick เลสซิ่งหมดแล้วก็ด้วย
มีคนมีคนมีคน
เข้าอย่างมาเลยป่ะหรือว่าไง
เข้าอย่างเลยเข้าอย่างเลย
ที่ไม่ชินเลยว่ะใหญ่ขนาดนี้แล้วมีแค่สองคนอ่ะ มีคนเข้าเหรอมีคนเดียว
ใช่
สองคน
สองคน
I hope this is good for you too. Do I need one? Come to me and be healed.
ควาย
I thought we had a future.
สวยครับ สวยครับ ไอ้เหี้ย
ไม่งไว้ไอ้เหี้ย มีคนเอาแดงไปแล้วเขียวทำอะไรได้นะก็
เขียวได้สายฟ้าฟาดด้วย
เอาเขียวก็ได้
Aw, what a sweetheart.
คน
ไหน
Shall we?
ไอ้เหี้ย
What?
หนี
ตอนนี้นะ
หนีไปหนีไป
พวกคุณหนีไม่ได้หรอกล้อง
อันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย